โอเคครับทุกคนก็welcome to another session of podcast นะครับวันนี้เราอยู่กับคนที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับ คือ Softpomz นะครับก็
สวัสดีค่ะซอฟเองค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่สละเวลามานะครับวันนี้
ขอบคุณพี่ซีเคที่ชวนค่ะ
วันหยุดด้วยก็อุตส่าห์สละเวลามานี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ ยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากวันนี้จริงๆมี list of คำถามหลายๆคำถามอยากที่จะถามซอฟเพราะว่าเชื่อว่าคำถามพวกนี้ก็จะเป็นคำถามที่แฟนคลับซอฟอะอยากที่จะถามซอฟด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
หรือว่าสำหรับคนที่อยากที่จะเป็นยูทูบเบอร์อะเขาอาจจะมีเป็นคำถามที่เขาอยากรู้เหมือนกันเผื่อที่คำตอบของซอฟสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย
อืม ค่ะ โอเค
ๆ ชีวิตที่มองอยู่ทางบ้านนะครับ
โอ้ย ได้เลยค่ะ ยินดีมาก เป็นเกียรติมาก
ใช้คำว่าแรงบันดาลใจนะครับ เพราะว่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะคำถามแรกแล้วกันนะครับซอฟคืออยากจะรู้ว่าทำ YouTube มานานยังครับ
ๆโห ในความรู้สึกอะเหมือนไม่นานเลยค่ะพี่
อืม
แต่ถ้าในความเป็นจริงพอมานับปฏิทินเนี่ย10 ปีค่ะ10 ปี
เป๊ะๆเลย
เกินมานิดนึง <laughs> 10 ปีกว่า
โอเค
เราเริ่ม October 2012 ปีเนี้ย2022พอดี
ลองเล่านิดนึงนะแม่ตอน 2012 นี่คือ YouTube ยังเป็น
โอ้โห เรียกว่า YouTube เป็นสิ่งแปลกปลอมในสังคมไทยอยู่ในจังหวะนั้นนะ
อืม
คือ YouTube เนี่ย ณ วันนั้นปีนั้นนะ 2012อะค่ะ ต่างประเทศเนี่ยมีคำว่ายูทูบเบอร์แล้ว แต่ว่าในประเทศไทยเราอะมันยังค่อนข้างเป็นสิ่งที่แบบยังไม่ get ว่ามันคืออะไร
อืม
ตอนนั้นเนี่ย offline media ยังค่อนข้างเป็นสื่อหลักอยู่
ก็คือเคยมีงานประจำไหมครับ
ไม่เคยมีงานประจำเลย
ชีวิตไม่เคยมีงานประจำเลย
ไม่เคยมีงานประจำเลย แต่ว่าเราทำงานตั้งแต่ตอนยังเรียน เราเป็นเด็กที่ทำงานตั้งแต่เด็กงาน
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
โอ้ยทำหลายอย่างมาก ตอนเด็กๆเคยช่วงปิดเทอมค่ะเคยช่วยแม่ขายทอดมัน
อืม อืม
<laughs> ขายทอดมันแบบสำเพ็งพาหุรัตน์อ่ะคุณแม่ก็คือเป็นคนเยาวราช
อืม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 
คุณพ่อเป็นคนเยาวราช
ครับ
เราก็ไปช่วยคุณแม่ขาย ตอนนั้นน่าจะสักป.3 ป.4
โอเคยังเด็กอยู่เลย
ยังเด็กอยู่เลย แล้วความสนุกก็คือว่าเราอ่ะจะต้องหาทางขายทอดมันยังไงก็ได้ให้หมดเร็ว
แล้วพ่อแม่แบ่งเงินให้ด้วยไหมครับ
ไม่ได้แบ่งค่ะ
ไม่ได้แบ่งด้วยทำฟรีๆเลย
ไม่ได้แบ่ง ทำฟรีๆเลยแต่ว่ามันก็สนุกจริงๆความสุขในวัยเด็กมันไม่ได้มีเรื่องเงินมาเกี่ยวมันแค่เฮ้ยมันสนุกจังได้ปั้นทอดมันเอง
โอเค อืม
<laughs> มันสนุกจังได้รัดถุงน้ำจิ้ม
เข้าใจ
มันสนุกจังที่ได้ใส่ถุง
อ่า
มันแค่นั้นเลย มันแค่สนุกจัง แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราขายหมด เราจะได้มีเวลากลับบ้านไปดูการ์ต
การ์ตูนอะไรว่ากันไป
ูนไปเล่น ไปทำอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
แล้วมันก็จะมีช็อตที่ทำให้เราต้องมีความกล้าตั้งแต่เด็กๆในหลายๆครั้ง ในการสื่อสารในการคุยกับคนแปลกหน้า
อืม
พอโตขึ้นมาเราก็เป็นเด็กกิจกรรมนะเราทำอะไรนู่นนี่นั่นตลอดเวลา เราในวัยม.ต้นน่ะเราได้เรียนรู้ทักษะการเป็น giver กับการเป็นใช้คำว่าไงคล้ายๆผู้ประกอบการแต่ยัง คือเราได้รู้จัก skill set ของการวางแผน การเตรียมการการสื่อสารการทำงานเป็นทีมตั้งแต่ม.ต้น
อืม
โดยการที่เราอ่ะทำงานช่วยเหลือสังคมเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตอนเราอยู่มต้นนี่ครับ เราเป็นคนที่ดู YouTube อยู่แล้วป่ะครับ
โอ้ยม.ต้น YouTube มียังอ่ะซะว่าม.ต้นมีแต่ว่าในไทยยังไม่ใช่แพร่หลาย ยุคม.
อ่า
ต้นในความทรงจำซอฟอะเวลาที่คุณครูสั่งการบ้านที่เป็นวิดีโออะ
อืม
เรายัง write ใส่แผ่นอยู่อะ <laughs> write ใส่แผ่นซีดีส่ง ซึ่งช่วงมปลายนั่นแหละเป็นช่วง gap แรกที่ซอฟรู้จัก YouTube เพราะว่าคุณครูเนี่ยมีการบ้านให้ทำแนววิดีโอ แล้วเวลาทำงานกลุ่มเนี่ยเพื่อนๆก็แบบไม่ถนัด
อ่า
ส่วนเราอ่ะก็ค่อนข้างมีความแบบ passion กับการถ่ายทำตัดต่อ แม้ว่าตอนนั้นทุนทรัพย์เราไม่ได้พร้อมมาก
คือเราชอบตัดต่อวิดีโออยู่แล้ว
เริ่มสนใจตอนมต้นค่ะ ในวันนั้นยังไม่มีบรรจุความรู้นี้ในระบบการศึกษาไทย
แต่ว่าถ่ายตัดต่อตอนนี้งานที่มีอยู่ตอนนั้นอาจจะเป็นตัดต่อโฆษณาตัดต่อ YouTube น่าจะยังไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่มีเลย เรียกว่าไม่มีเลยในวันนั้น แต่เราแค่รู้สึกแบบมันหลงไหลในการที่เราสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวอะไรบางอย่าง
อ๋อ
จากความดิบบางอย่าง แล้วใส่เพลงได้ทุกอย่างมันดูแบบแค่ปลายนิ้วมือเรามันเป็นทุกอย่างได้อย่างที่เราอยากให้เป็น นั่นคือ first impression ของเราในตอนมต้น แล้วก็แบบโชคดีว่าพี่สาวอ่ะก็สนใจเรื่องนี้
อืม
แล้วก็มีคุณครูที่เขาก็หัวสมัยใหม่ในตอนนั้น
อืมอืมอืม
เขาก็เรียนรู้นอกเพิ่มเติมแล้วมันมีการแบบครูพักลักจำมาเราก็เรียนรู้จากการมองเห็นจากการพยายาม adapt เราลองผิดลองถูกเยอะมากในช่วงมต้น
แต่ self taught หมดเลยไม่มีคนสอน
ไม่มีคนสอนค่ะ
โอ้
มีพี่สาวสอนด้วย พี่สาวก็ไกด์ๆคือมันออกแนวแบบว่าไม่ได้take course จริงจัง เพราะทางบ้านเราไม่ได้มีทุนทรัพย์ส่งเราไปเรียน จนมปลายเริ่มมีงานกลุ่มทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับวิดีโออ่ะเราจะชอบมาก
อืม
เราจะเป็นคนอาสาทำทั้งถ่ายทั้งตัด
อืม
ทั้งคิดเราก็ชอบ เรารู้สึกว่าภาพทุกอย่างที่อยู่ในหัวเรามันชัดมากๆอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าก็คงเป็นเราเนี่ยแหละที่จะทำมันออกมาได้ชัดที่สุด เราก็เลยยิ่งหลงไหลมันเข้าไปอีกค่ะ แล้วครูบอกให้ส่งการบ้าน เราก็เลยส่งด้วยแพลตฟอร์มเดียวในเวลานั้น
อืม
ที่รองรับวิดีโอได้มี just only platform คือ YouTube ค่ะ ตอนนั้น
โอ้แล้วขอถามมาครับตอนนั้นคือตอนที่ YouTube แพลตฟอร์มเพิ่งมาไทยรอบแรกแล้วแบบเพิ่งเริ่มดู YouTube อะมี YouTuber คนไหนที่เรา
ค่ะ
look up to ไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นแรงบันดาลใจว่ะอยากเป็นแบบอยากเป็นเหมือน YouTuber มีไหมครับ
ใช้คำว่าชื่นชมมากกว่า ไม่ถึงขั้นว่าฉันอยากจะเป็นคนคนนี้ในประเทศไทยตอนนั้นเราก็จำได้ว่ามีที่แบบดังพลุแตกเลยก็มี
อ่า อ่า
VRZO
อ๋อโอเคชอบเหมือนกัน
แบบ VRZO ต้องบอกว่าเป็น generation ที่ใช่ค่ะ
ชอบเหมือนกัน สัมภาษณ์
เป็นช่องที่ทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศ รับรู้ยอมรับและมองเห็นการมีตัวตนของแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็จะมีพี่บี้เดอะสกาตอนนั้นมีโคมปะการังด้วยค่ะ
โอ้ อืม
แล้วก็โอ้มีอีกหลาย ๆ ท่านที่เป็นยูทูบเบอร์ต้องเรียกว่ายุคบุกเบิกแบบบุกเบิก จริง ๆ ที่เปิดตลาดให้พวกเรา creator ยุคหลังอะสามารถกลุยทางต่อได้ เพราะว่าในยุคแรกเนี่ยมันต้อง educate กันเยอะมาก ๆ จริง ๆ ค่ะว่าทำไมต้อง subscribe มัน take time มากกว่าที่ประเทศไทยเราอะจะปรับชินต่อสื่อมีเดียออนไลน์แบบนี้
แล้วคลิปแรกที่ทำเป็นคลิปอะไรครับ
ทำหมวกฮาโลวีนให้แมวใส่ เราพูดทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เราชอบค่ะ พูดสวยๆว่า
อืม
passion เนาะ
อันนี้คือทำอยู่แล้วป่ะครับมีกล้องไม่มีกล้องก็ทำอยู่แล้วป่ะครับหมวกฮาโลวีนให้แมวทำอยู่
อ๋อใช่ชอบงานประดิษฐ์อยู่แล้ว
โอเค
รู้สึกเป็นคนแบบอยากเป็นทุกอย่างในวัยเด็ก ชอบที่จะได้คิด ชอบที่จะได้ประดิษฐ์ และชอบมากๆเวลาที่เห็นสิ่งที่เราคิดดีไซน์ออกมาแล้วมันเป็นจริง
อืม
so นี่คือคอนเซปต์หลักที่เราเป็นมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
มันเลยทำให้ณวันแรกอะเราเห่อวิชาไง เพิ่งเป็นเด็กนิเทศ ไอโชคดีมากที่พ่อแม่โอเคกับการเรียนนิเทศ
อืม
ไอเรียนแล้วเรารู้สึกว่าวิชาที่เราได้เรียนอะเราไม่อยากปล่อยให้มันผ่านไป คือหลาย ๆ ครั้งเราเป็น pain point ตั้งแต่มัธยมแล้วครูสอนมาเข้าใจผ่านไปหายไปแล้ว
อืม
จะกลับมาใช้ทีอุ้ยมันเป็นยังไงนะเราลืม
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราลุกขึ้นมา อยากถ่าย อยากตัด เพราะว่า ร้อนวิชาไม่อยากลืมในสิ่งที่ครูสอน
อืม โอเค
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะงั้นทำอะไรดีมันไม่ใช่การบ้านนี่น่ะตลอดชีวิตที่ผ่านมามันทำโดยสิ่งที่มีคนต้องโยนโจทย์ให้เราถึงจะทำอะแต่ณ day one ที่เราแบบอยู่ดีๆอยากทำขึ้นมาเองอะ
อืม
ไม่มีใครสร้างโจทย์เราต้องสร้างโจทย์เองแล้วก็มองอ๋อเราอะชอบตอนนั้นเราเลี้ยงแมวค่ะแมวตัวนี้น้องมะลิปัจจุบันยังอยู่
อืม อืม จะยังอยู่
อายุแข็งแรงมากเรารู้สึกว่าเขาคือจุดกำเนิดของช่อง
ฮะ
Softpomz จริงๆนะ
โอเค
ใช่ค่ะแล้วเราก็รักแมวชอบงานประดิษฐ์อยากลองถ่ายอยากลองตัดทำอะไรดีเฮ้ยงั้นก็ทำทุกอย่างที่เราชอบสิทำคลิปประดิษฐ์หมวกให้แมวใส่
อืม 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 อ๋อ
ใช่ ซึ่งคลิปแรกคือเขินมากเลยนะเคยได้ยินคำว่าเริ่มในวันที่ไม่พร้อมนั่นคือพร้อมที่สุดไหมคะวันนั้นมันไม่มีอะไรพร้อมเลยค่ะกล้องก็ไม่พร้อมเราก็ใช้กล้องนั้นแหละที่ปรับแสงปรับอะไรไม่ได้เลยตั้งกล้องถ่ายในมุมที่ณวันนั้นน่ะครอบครัวเราอยู่เป็นแค่อพาร์ตเมนต์
อืม
ห้องสี่เหลี่ยมนอนรวมไม่ได้มีห้องแยก
อืม
มุมนึงคือพี่สาวก็นั่งใช้คอมอยู่มุมนึงคุณแม่ดูละครย้อนหลังอยู่นะมุมนึงคุณพ่อนั่งอ่านหนังสือ
อีกมุมหนึ่งคือซอฟถ่ายแมวอยู่
อีกมุมนึงคือเราที่ขอยึดแล้วละกันน่ะผนังเนี้ยฉันขอไว้แล้วก็ถ่าย
<laughs>
energy เราตอนนั้นมันเลยเต็มไปด้วยความแบบทั้งกังวลทั้งตื่นเต้นทั้งเขิน
อ่า
รวมกันไปหมดเลย
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปดูวันนี้ก็จะเห็นซอฟต์เวอร์ชันที่แบบนั่นแหละคือการเริ่มในวันที่ไม่พร้อม
ยังมีไหมครับวิดีโอนี้ยังมีอยู่
ยังอยู่ค่ะยังเปิดเป็นอนุสรณ์เอาไว้
ยังอยู่ <laughs> คลิปแรกใช้เวลานานไหมครับ
ในการถ่ายทำ
ในการทำทุกอย่างก่อนโพสต์
ทั้งหมดเลยเหรอคะซอว่าน่าจะ3 วันค่ะ
อืม
3 วันเสร็จ3 วันเสร็จ
แต่ตอนนั้นคือคิดว่าอันนี้จะเป็นอาชีพหรือว่าตอนนั้นยังไม่ได้คิดขนาดนั้น
โอ้โหยังไม่คิดถึงขนาดนั้นหรอกยังไม่คิดถึงขนาดนั้นเลย
ตอนนั้นจริงๆตอนนั้นจริงๆคืออาชีพที่คิดว่าอยากที่จะไปคืออาชีพอะไรครับ
ณตอนนั้นเหรอคะ
แล้วตอนนั้น
พูดตรงๆว่าเราไม่มีเลยในหัว
อืม
เราเป็นเด็กคนนึง
แล้วกลัวไหมครับตอนนั้นกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวด้วยค่ะ
ไม่ พ่อแม่ไม่ได้กดดันเรื่องไม่ได้กดดันโอเค
ไม่ได้กดดันค่ะ ไม่ได้กดดันซออาจจะเป็นโชคดีด้วยแต่ว่าเวลาไปโรงเรียนเวลาที่ต้องโดนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะตอบไม่ได้แต่เรารู้ว่าเราชอบอะไรแต่เราตอบไม่ได้ว่าเราอยากเป็นอะไรเพราะเรารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าเราอยากเป็นหมอมันดูซีซัวแล้วไม่เคารพอาชีพนั้นเลยเพราะเรายังไม่รู้จริงๆเลยว่าอาชีพนี้จริงๆมันเป็นยังไงอะเรารู้ว่าเราชอบที่จะช่วยเหลือผู้คนเรารู้ว่าเราชอบที่จะสร้างสรรค์
อืม อืม
เรารู้ว่าเราชอบอะไรแต่แค่ณในวันนั้นน่ะมันไม่มีอาชีพไหนมัน describe สิ่งนี้ได้อะ
แล้วถ้าสมมติว่าวิดีโอแรกที่โพสต์ไปไม่ได้โพสต์เพื่ออาชีพเพราะคิดว่าอันนี้เพื่ออาชีพหลักอะโพสต์ทำไมถึงทำวิดีโอนั้นล่ะครับ
หนึ่งแค่มีความสุขที่ได้ทำในตอนนั้นสองเราแค่รู้สึกว่าช่วงเวลาวัยรุ่นของเราอ่ะมันคือวัยทองของเรา
อืม
เรารู้สึกว่า so what ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลยก็แค่ทำไปแล้วมันแค่ภูมิใจมากๆในสิ่งที่ทำอัพไปปึ้งไม่มียอดวิวเลยทุกๆวิวที่เห็น10วิว20วิวคือไอเองเนี่ยแหละที่กินข้าวทุกวันแล้วโอ๊ยดู
ดูเองแล้วก็กดไปดูกดไปดู
มีความสุข refresh อีกเฮ้ยมันมีความสุขจังเลยอ่ะมันก็ตลกตัวเองนะก็รู้สึกว่าฉันยังทำได้ดีขึ้นมาอีกอยาก improve ขึ้นมาอีก
อ่า
ก็เลยทำคลิปที่2ก็ไม่มีคนดูนะคะ
คลิปที่สองคืออะไรครับ
คลิปที่2ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นแกล้งเล่นวิธีเล่นกับแมวมั้งคะแล้วมา way แบบ talk
ก็คือ คลิปแรกๆคือแมวอย่างเดียวเลยแมวกับซอฟอย่างเดียว
way เล่า แมวเลยช่วง แมวกับซอฟอย่างเดียวค่ะแล้วก็มาคลิป3ก็เริ่มแบบเอ้ยอยากลองตลกบ้างอยากลองแบบเอาเรื่องส่วนตัวในชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็น pain point ที่ทุกคนเจอ
อืม
มาเล่า in comedy way บ้างผ่านการตัดต่อใส่เข้าไปอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เราก็แค่อยู่กับจินตนาการของเราจริงๆค่ะณวันนั้น แล้วก็รู้แค่ว่ามันมีความสุขแล้วมันภูมิใจ เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าที่ได้ทำสิ่งนั้น
แล้วคลิปที่รู้สึกว่า work ที่สุดอะเริ่มต้นนะครับคือคลิปที่เท่าไหร่
โอ้โห คลิปที่เท่าไหร่
แล้ว คือเกี่ยวกับอะไร
ต้องแจ้งก่อน บอกก่อน pre-frame ก่อนเลยว่า
อืม
I ไม่ได้มาแบบทำคลิปเดียวแล้วดังตุ้มตามเป็นไวรัลแต่ I มาแบบค่อยๆค่อยๆรับการมองเห็น
อืม
ดังนั้นแล้วมันก็จะไม่ได้แบบมี spike แบบว่า เฮ้ย อันนี้แหละคนดูรู้จักฉัน แต่มันก็จะมีบ้าง
อืม
moment ที่เรารู้สึกว่า เริ่มมีคนแปลกหน้า
อืม
ที่เห็นวิดีโอนี้
อืม
จำได้ว่าอันแรกสุดเลยนะ mention แบรนด์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับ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 ถ้า
ได้โอเค คลิปแรกแรกแรกสุดๆเลยในยุคนั้น
ครับ
คลิปแรกเลยคือคลิปที่เราพูดถึงการส่งฝาชิงโชคของแบรนด์ชาเขียวอิชิตัน
อืม อ๋อคือส่งยังไง tutorial
งงมาเซอร์ไพรส์ไหม ส่งยังไงใช่ คือแบบมันกับว่าไม่เชิง
<laughs> โอเค
tutorial ด้วย มันเป็น just opinion ที่เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยก็กินแล้วเราตอนนั้นน่ะมันมีแรงบันดาลใจว่าที่บ้านเรากินกันเยอะมาก
อ่า
เราก็เลยทำคอนเทนต์เราแค่คิด what if ง่ายๆ ณวันนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้คือการคิด what if แต่ณวันนั้นของซอฟอะคิดแค่ว่าถ้าเราจะต้องกินคนเดียวอะแล้วเราต้อง take a risk คนเดียวทำไมทำไมเราไม่ช่วยกันกินกันทั้งแบบทั้งคอนโดอย่างเงี้ยสมมติ
อืมอืมอืม
ทั้งตึกทั้งหมู่บ้าน แล้วถ้าเรา get a prize นั่นหมายถึงว่าเราได้โอกาสที่เยอะขึ้นไง
อืมอืมอืม
แล้วถ้าได้รางวัลมาเราก็มาแบบมารวมกัน
มารวมกัน
หรือว่าเรามาแชร์กัน some way somehow ไหมอะไรทำนองนั้นนะคะ
อืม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 
นั่นคือคลิปที่รับรู้ได้ว่ามีสังคมภายนอกเข้ามาเห็นจริงๆ เพราะว่าโดนด่าหนักมาก
โอเค
โดนคอมเมนต์เชิง
อ๋อ
negative เยอะมาก
จริงเหรอโดนด่าเพราะอะไรอ่ะ
โดนด่าในเชิงว่าคิดได้ยังไง คิดทำไม คิดได้ยังไงใน way negative นะคะไม่ใช่คิดได้ยังไงแบบ
อ่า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 
คิดได้ยังไง appreciate นะเป็นคิดได้ยังไงใน
อ่าโอเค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 
way negative แล้วก็ค่อนข้างจะโดนแบบเขาน่าจะไม่พอใจในแง่ของการแบบปกติดีไหมหรือว่าคุณแบบบ้าหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
นั่นคือครั้งแรกที่เราเริ่มรับรู้แล้วว่าเฮ้ยการมีอยู่ของวิดีโอเราเนี่ยมีคนที่ไม่ได้อยู่ในวงกลม Circle Life ของเราอะเขาเข้ามาเห็นแล้วนะ
แล้วพอเป็นวิดีโอแรกที่เริ่มมีคนเห็นแต่ว่ามันเชิง negative อะตอนนั้นรู้สึกไงครับท้อไหมหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
รู้สึกค่ะรู้สึกไม่สบายใจก่อนอันดับแรกเจตนารมณ์เราอ่ะไม่ได้อยากจะทำร้ายสังคม
อืม
แต่การที่เราโดนต่อว่าเยอะขนาดนั้นในวันนั้นอ่ะเรากลับตั้งคำถามกับตัวเองว่า
อืม อืม
เฮ้ยหรือว่าสิ่งที่เราทำมันทำร้ายสังคมขนาดนั้นจริงๆ
อืมอืม
โอ้ในวัย18ปีที่เรายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ค่ะแต่ก็รู้ตัวว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีแบบนั้น
อืม
แล้วก็คนที่ชื่นชมก็มีค่ะในคอมเมนต์มันไม่ใช่ว่า negative ทั้งหมด
หมดโอเค
มันก็จะมีคนที่แบบเฮ้ยตลกดีเออเห็นด้วยเออตลกจังหรือชอบจังก็มีค่ะมันเลยทำให้เราเริ่มมองเห็นว่าโอเคการทำวิดีโอหรือการมีตัวตนบนโลกออนไลน์อ่ะ
อืม
นี่คงเป็น nature โดยปกติของมันเพราะเราควบคุมใครไม่ได้แต่รับรู้ว่าเราไม่ได้ทำลายใคร
ตอน แล้วก็ตอนถ้างั้นตอนเริ่มต้นนี่คือต่อหนึ่งเดือนนี่คือโพสต์กี่คลิปครับ
อ๋อตอนนั้น week ละตัวค่ะ4คลิป
week ละตัวสี่คลิปเดือนละสี่คลิป
เดือนละ4คลิปค่ะ
แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือทุกวันนี้ก็ยังเดือนละคลิปเดือนละสี่ป่ะครับหรือว่ามาก
ทุกวันนี้เหรอคะปัจจุบันใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้กี่คลิปครับต่อเดือน
ปัจจุบันนี้ เดือนละ12ค่ะ
อันนี้คือ peak ที่สุดหรือยังครับ
ไม่ peak สุดค่ะ peak สุดเคยเป็น16
16 ต่อเดือน
16ต่อเดือน ค่ะ
long form หมดเลย
long form หมดเลยค่ะ
โอ้แล้วตอนนั้น negative comment อันนั้นคือจุดรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้อยากทำถี่ขึ้นบ่อยขึ้นป่ะครับ หรือว่าตอนนั้นจริงๆ โดน negative comment ก็รู้สึกว่าอยากหยุดไปอยากหยุดนิดนึง
ไม่อยากหยุดเลยค่ะไม่อยากหยุดเลยเพราะว่า
ไม่อยากหยุดเลย โอ้
มันยังฟินและเพลินกับสิ่งที่เราทำอยู่
ครับ
ออกแนวตั้งคำถามด้วยซ้ำว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเราทำยังไงได้อีกบ้าง
อืม
ก็ถ้าอยากจะทำต่อมันไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากหยุดแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังรับรู้อยู่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาทำร้ายสังคม
อืม
ถ้าอะไรที่มันเกินขอบเขตไปด้วยคอมเมนต์ negative แล้วเขามาเพื่อติเพื่อก่ออันนั้นเรารับฟังมากๆค่ะมันมียุคที่ยากที่จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเพราะว่ามันยากมากกับวันนี้ที่เราบอกว่าถ้าคุณจะทำคอนเทนต์ออนไลน์อ่ะคุณต้องรับให้ได้สิเพราะมันจะมี
อืม อ่าอ่าอ่า
negative comment เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง challenge ค่ะที่ค่อนข้างเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันพอสมควรแต่วันนั้นเราไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วเราอยากทำต่อแล้วเราสนุกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอีกความลับหนึ่งไทม์ไลน์ที่มันมาพร้อมกันนะคะ
ใช่ อืม
คือเราเรียนหนักมากด้วยเช่นกันนะณวันที่เราเรียนเราเป็นเด็กทุน
อืม
เราเรียนหนักมากเราทำงานพิเศษเราเป็นคุณครู
เด็กเรียนเก่ง
เก่งก็ได้ <laughs> เก่งก็ได้มั้งคะตั้งใจเป็นคนตั้งใจค่ะเป็นคนตั้งใจ
เก่งเลยเหรอ ตอนเรียนโอเคก็แปลว่าจริงๆอนาคตหางานประจำนี่คือไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้ว
น่าจะมั้งคะ
โอ้โหแต่ตอนนั้นคือหันมาเป็นยูทูบเบอร์
น่าจะเป็นไปได้ ตอนนั้น
ซึ่งเป็นอาชีพยังไม่มีในสังคมอยู่เลย
ยังไม่มีอาชีพเรียกไม่ถูกด้วยว่าอาชีพยูทูบเบอร์เรารู้แค่ว่าสิ่งที่เราทำไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่ขัดเกลาให้เราเป็น
อ่า อืม
someone ที่ดีขึ้น
อืม
รู้แค่นั้น
ถ้าถามว่า the first success video ในมุมของซอฟอะคืออะไรครับ
สัมภาษณ์เฟอร์บี้ค่ะ
อ๋อ ไอ้ตุ๊กตา
เจอเฟอร์บี้ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค
so ว่าอันนั้นคือ first success ที่รู้สึกจับต้องได้มากที่สุด
คลิปที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นหรอน่าจะ7คลิปที่7คลิปที่8ค่ะ
โอ้คลิปที่8ตอนนั้น
ก็2 เดือนน่ะทำเกือบ2 เดือน
กี่วิวครับ
ณวันนั้น
ณวันนั้น
ไม่มั่นใจเพราะตอนนี้ 1.8 ล้านวิวนี่หนูเพิ่งเห็น
แต่ว่าตอนนั้นคิดว่าคือตอนนั้นจำคร่าวๆได้ไหมครับมัน
น่าจะหลักหมื่น
หลักหมื่น
หมื่นแตะแสนได้
อ๋อ
หมื่นแตะแสนเป็นไปได้ค่ะถ้าซอฟจะไม่ผิด
อธิบายได้ไหมครับว่าคลิปนั้นแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
เกิด โอเคค่ะแรงบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจที่มาจากความใกล้ตัวมากๆคือตอนนั้นเนี่ยถ้าพี่
ในการทำคลิปนั้น
CK จำได้มันจะมียุคหนึ่งเนาะที่พวกเรา
อ่า คนบ้าเฟอร์บี้
everywhere talk about Furby ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็มีทั้งคนเล่น Furby ขาย Furby รีวิว
อ่าอ่า
Furby
อ่า
แต่นะ Softpomz ณวันนั้นอะเรายังไม่ได้มี branding แบบว่ามันรีวิวของหรืออะไรเลย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีในวันนั้นน่ะคือความแบบแปลกอะ <laughs> ความแปลกประหลาดบางอย่างในตัวเราใช่ไหมคะจริงๆไม่ได้มีทุนทรัพย์ซื้อเฟอร์บี้แต่มันเป็นจังหวะ
อืม ครับ
timing โอกาสบางอย่างที่มันเข้ามาพอดีที่เพื่อนเราที่อยู่หอเขามีเฟอร์บี้
อ๋อ
แล้วเขาจะกลับบ้านแล้วเขาว่าไม่อยากพาน้องกลับไปด้วยเพราะน้องพูดไม่หยุดก็เอองั้นฝากไว้ที่ซอฟได้ไหมแล้วก็เอองั้นเราขอแบบขอถ่ายคลิปได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไม่เชิงฉวยเรายังขออนุญาตก่อนเออ
ฉวยโอกาสเลย <laughs> เราอนุญาตก่อนใช่ใช่ใช่
แล้วก็เพื่อนเออเอาไปเลยเอาไปเลยได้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 ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยยืมเฟอร์บี้มาเล่นแล้วก็จริงๆเป็นแรงบันดาลใจนะเราเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบของเล่น
อ่าอ่าอ่า
มากๆ แต่ณวันนั้นเรายังไม่พร้อมเรื่องทุนทรัพย์
อืม
เราก็เนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะทุกคนเนี่ยก็เล่นกันหมดแล้วบอกว่าเลี้ยงน้องได้รู้เรื่องมันมี what if อีกแล้วว่าเคยมีใครคุยกับเขาจริงๆไหมว่าเขาจะคุยอะไรกับเราอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาแรงบันดาลใจว่าอยากคุยกับเฟอร์บี้และคลิปนั้นทำให้คนเนี่ยเข้ามาดูเยอะมาก
อืมอืม อืม
ดูทั้งในแง่ชื่นชมว่ามันตลก และดูในแง่ negative ก็มีเช่นเดิมค่ะ ว่าแบบ
ใช่ครับ negative มีตลอด
เอ้ยคนแบบปกติดีไหมบ้าหรือเปล่า
อืมอืม
มันไม่ปกติมาคุยเป็นเรื่องเป็นราวแบบ
<laughs> เออเข้าใจเข้าใจ
อะไรอย่างนั้นก็โดนค่ะ แต่นั่นน่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำให้คนเนี่ย
เข้าใจ
recognize เราได้ว่าคนแปลกๆที่คุยกับเฟอร์บี้น่ะคนคนนั้นแหละ ใช่ค่ะ
แล้วจังหวะไหนครับถึงทำให้ซอฟรู้สึกว่าอันนี้สามารถเป็นอาชีพมั่นคงได้
ซอฟเริ่มทำไปจนถึง ปี1ปีค่ะ1ปีที่เริ่มรู้ว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้ แต่ในประเทศไทยยังไม่มี YouTube ประเทศไทยและยังไม่พร้อม จนเข้าแล้วก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆจนถึงปีที่2ซอฟเริ่มทำรายได้จากมันได้จริงๆ คือเข้าปีที่3ค่ะเท่ากับว่าไอทำฟรี2 ปี
2 ปี
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปีที่3นี่คือ subscribe อยู่ที่มาเท่าไหร่ครับ
Subscribe ปีที่3ตอนนั้นน่าจะแตะล้าน
หารายได้ได้
sub แล้วค่ะ
ตอนนั้นแต่ล้าน sub เหรอ
ในปีที่3นะคะน่าถ้าจำไม่ผิดส่วนรายได้เริ่มครั้งแรกอะ่ะ
อ่า
มันไม่เยอะไม่เยอะเลยค่ะพี่ แต่ว่า
อืม ตอนนั้นไหมครับถึงรู้สึกว่าอันนี้สามารถเป็นอาชีพได้
ใช่ค่ะ
คือปีที่3
ใช่ค่ะ
ก็คือ2ปีแรกคือเรียนไปทำไปเป็นพาร์ทไทม์แล้วตอนที่ปีที่3ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ20ประมาณ
ใช่ 20 turn 20 ขึ้นปี2ขึ้นปี3เก็บ
20 จบไหมครับ
จบ เกียรตินิยมด้วย
โอ้ย
เอ้ยภูมิใจเด็กเรียนแหละ <laughs> เด็กเนิร์ด
ไม่แต่ตอนถ้าโอเคถ้าเรียนดีเข้ามหาลัยแล้วตอนนั้นปีที่4ไงปี4มหาลัยเอะใจไหมครับว่าหรือว่าไอจะ
ค่ะ
part time YouTuber แล้วก็หางานประจำตอนนั้นคือ full on คือตัดสินใจว่าจะ full time YouTuber เลยครับหรือว่า
ใช่ค่ะ ตอนนั้นตัดสินใจว่าจะ full time YouTuber
โอ้
ไม่ใช่แค่เหตุผลเรื่องว่ามันสร้างรายได้ได้นั่นนี่นู่น แต่มันด้วยหลาย ๆ เหตุผลที่เช่นว่าเราสามารถ manage ตัวเองได้เราสามารถเป็นตัวเองได้
อืม
แล้วก็เรายังสนุกกับมันในวันนั้นนะคะ แล้วเรายังรู้สึกแบบหลับตาแล้วเห็นแต่ความเป็นไปได้อะแล้วมันก็แค่ตื่นเต้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้อีก
อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราชอบ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากเป็น
แต่ปีที่3คือเริ่มมีสปอนเซอร์หรือยังครับ
เริ่มค่ะ
สปอนเซอร์แรกแบรนด์แรกจำได้ไหมครับ
จำได้แบบชอบมากประทับใจมากไวตามิลค่ะ
เขาติดต่อมายังไงครับ
ตอนนั้นเนี่ยมี MCN แล้วค่ะ MCN คือ Multi Channel Network ก็คือเหมือนคล้ายๆค่ายคนกลางที่คอยดูแลความเรียบร้อยระหว่างอินฟลูเอนเซอร์กับแพลตฟอร์มนะคะ
อ๋อ ครับแล้วซอฟอยู่ภายใต้เขาเหรอครับหรือว่า
ภายใต้เขาค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วคืออยู่ภายใต้เขานานขนาดไหนครับกว่าได้งานแรก
ใช่ 6 เดือน
ถึงได้งานแรก
ถึงได้งานแรกค่ะ
อ๋อ
ถ้าซอฟจำไม่ผิด แล้วงานแรกที่ได้ก็คือค่าตัวไม่ได้เยอะเลยค่ะ
อืมอืมอืม
10,000 บาท
ตัวเลขนี้คิดมายังไงหรือว่าเป็นคนกลางคนกลางเป็น
ตอนนั้นเป็นทาง คนกลางช่วยค่ะเพราะเราเป็นคนคิดให้
คนคิดให้ แล้วตอนนั้นตอนที่เขาบอกว่า10,000นี่เขาต้องปรึกษาซอฟก่อนไหมครับ
มีปรึกษาค่ะมีปรึกษาค่ะ ส่วนตัวซอฟมองว่าซอฟไม่ซีเรียสเรื่องเงินเลยในเจ้าแรก เรามองว่าเป็นโอกาสมากกว่า
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมา มัน out of nowhere มากอะยูทูบเบอร์ทำไมต้องทำอะไร content marketing ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าเนี่ยคือโอกาสที่มีค่ามากกว่าเงิน
อืม อืม อืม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  อืม
นั่นคือการทำให้เห็นเป็น case study
อืม
ที่มันจะสร้างการมองเห็นให้แบรนด์อื่นๆสามารถเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่ได้แลกมาง่ายขนาดนั้นเพราะถ้ามองไทม์ไลน์ย้อนดีๆอะเราก็ทำฟรีมา2ปีครึ่งนะ2ปีกว่าถึงจะได้โอกาสในโอกาสแรกแล้วก็ได้เติบโตได้เรียนรู้กับเคสลูกค้าอีกหลายๆแบบอีกเยอะมากแล้วมันก็สนุกมากๆในทุกๆเคส
แล้ว เริ่มจากลูกค้ารายแรกนี่รายสองมาเร็วไหมครับ
รายที่2ไม่เร็วมากค่ะไม่เร็วมาก
โอเค
ใช่
ก็คือค่อยๆค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆโอเค
ค่อยๆค่อยๆมาขึ้นเราไม่ rush เรารู้สึกว่าในวันที่มาเราอยากมาแล้วรับผิดชอบมันได้ดีแล้วมันได้ดีจริงๆเราไม่ได้หวังว่าทุกอย่างต้องเร็วแล้วทุกอย่างต้องรีบได้ในวันนี้
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเลือกไหมครับอยากรู้ว่าวันแรกๆเลือกว่าเอ้ยอันแบรนด์นี้อยากทำแบรนด์นี้ไม่ทำมีเลือกไหมครับหรือว่ารับหมดเลยตอนแรก
ส่วนใหญ่แบรนด์ที่เข้ามาค่อนข้างจะ match กับตัวเราได้ค่ะแต่ว่ามันจะมีถึงจุดหนึ่งที่ทำแล้วลูกค้าเข้ามาเยอะๆก็เริ่มมีแบรนด์ที่เอ๊ะ
อืม อืม
match กับเราหรือไม่ match กับเราและถึงจุดนั้นก็เริ่มเลือกแต่ไม่ใช่เลือกเพราะความเลือกมากนะคะแต่มันเป็นการเลือกที่เราเคารพแบรนด์มากๆว่าอย่า
อืม อืม
spend money กับเราเลยมันน่าจะไม่ work กับเขาที่สุด
อืมอืม อืมอืมอืมเข้าใจ
เป็นการให้เกียรติมากกว่าค่ะมันไม่ใช่แบบอุ๊ยอันนั้นให้น้อยอันนี้ให้เยอะ
โอเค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 เข้าใจเข้าใจระหว่าง0
ใช่
subscriber
อืม
ถึง1,000
ค่ะ
1,000ถึง10,000 10,000ถึง100,000
อืม
100,000ถึง1 ล้านรู้สึกว่า
ค่ะ
stage ไหนลำบากที่สุดยากที่สุด
0 ถึง 1,000 ค่ะ
0ถึง1,000ยากที่สุด
ยากที่สุด
กว่าที่ได้0ถึง1,000ทำมากี่คลิปครับจำได้ไหมครับประมาณ
จำจำนวนคลิปไม่ได้แต่ระยะเวลาเดือนเนี่ย พอจำได้0 ถึง 1,000 จำ 1,000 ไม่ได้ด้วยแต่จำได้ว่า100 sub แรกอะซอฟใช้เวลา3เดือนซอฟเลยบอกว่า0 ถึง 1,000 เนี่ยยากสุดเพราะมันเป็นการเริ่มโดยที่ ไม่ได้มีใคร trust เรา
อืม
คนรอบข้างในวันนั้นเราก็แบบพยายามจะฝากเพื่อนอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
แต่การฝากคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ challenge ที่สุดจริงๆเพราะเขาจะรู้สึกว่าทำทำไมยิ่งในตอนนั้นด้วยที่แบบคนไม่
อืม
get อะว่า วิดีโอออนไลน์คืออะไรอะทำทำไมมันดูตลกมากๆด้วยซ้ำว่าแบบ
อืมอืม
ทำอะไร
อืมอืมอืม
เราต้องเรียนรู้หลายๆอย่างมากๆ
อืม
จากเส้นทางที่ไม่ได้มีบทเรียนหรือบทสรุปให้เรา
อืม
แล้วมันทำให้เราไม่รู้ว่ามันแล้วปลายทางมันคือตรงไหนนะ
อืมอืมอืม
check in มันคือตรงไหนนะและ checkpoint มันคือตรงไหนที่พอดีที่สุด
อืม
แต่พอผ่านมาได้แล้วมันอ๋อ 1,000 แรกนี่แหละทำให้เรารู้ว่า ระบบบางอย่างที่เกิดขึ้นวงจรที่เกิดขึ้นกับการทำงานอุตสาหกรรมเนี้ยสเกลเนี้ยหน้าตาเป็นแบบนี้มันเกิดความรู้จักและจาก 1,000 ไป 10,000 มันเลยไม่ได้ยากเท่า0ไป 1,000
แล้วพันถึงหมื่นกับหมื่นถึงแสนอันไหนยากกันครับ
ซอว่า challenge คนละแบบขออนุญาต0ถึง 1,000 ด้วย
อ่ะ
0ถึง 1,000 เนี่ยมันคือยุคที่ตอนแรกซอฟบอกซอฟชอบแล้วซอฟชอบมันมากๆช่วง0ถึง
อืม อืม
1,000 น่ะมันคือยุคที่เราอะทำความชอบตัวเองจน เริ่มไม่มั่นใจว่าชอบมันแล้วจริงๆไหมแต่พอถึงเก็บจุดนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันโหลดไปเปล่านะมันจะใช่จริงๆใช่ไหมนะเดาเยอะมากคำถามมันเยอะเต็มไปหมด
อืม ก็คือเดาตัวเองมากที่สุดคือ0 ถึง 1,000คือเดาตัวเอง
ศูนย์ เยอะที่สุดค่ะแต่พอ 1,000 ปุ๊บเราตกผลึกได้ว่าเฮ้ยเราชอบมันเราเริ่มมีความรับผิดชอบ
อืม
ต่อตัวเองก่อน
อืม
ทำคลิปให้ตรงตามเวลาไม่เอื้อนไม่เลื่อนลอย <laughs> ก้อนต่อมาที่เป็น challenge คือพอเรารู้สึกว่าตัวเองอะตกผลึกแล้วเรียนรู้ได้แล้วล่ะฉันรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนี่
อืม
1,000 ถึง 10,000 ค่ะคือจุดที่เราอะต้องรับผิดชอบต่อคนอื่น
อืม
เราไม่สามารถ
หมายถึงคนดูใช่ไหมครับ
คนดูค่ะเราไม่สามารถทำตามความชอบของตัวเองได้
อืม
100% เพราะว่าเรากำลังมีใครสักคนที่
รอดูอยู่
รอดูอยู่นั่นคือ 1,000 ถึง 10,000
อืม
แล้วพอ 10,000 ถึง 100,000 เราคิดว่าเราตกผลึกเรียนรู้ได้แล้วว่าเราควรมีความรับผิดชอบต่อตัวเองความรับผิดชอบต่อผู้อื่นยังไงการที่เรายังเป็นเราอยู่โดยที่เราอะรับผิดชอบต่อสังคมได้ด้วย
อืม
เราต้องทำยังไง
อืม
ดังนั้นซอฟเลยมองว่าในทุกๆทางเดินมันมี challenge ในแบบของมันไม่มีอันไหนง่ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอันไหนยากที่สุดด้วยเพราะมันก็ทั้งง่ายแล้วมันก็ทั้งยากพร้อมกันไปในทุกๆช่วงเวลาอยู่ดีใช่ค่ะ
แล้วแสนถึงล้านล่ะครับ
โอ้โหแสนถึงล้านเหรอคะการ manage ตัวเองค่ะในเชิงองค์กร
ก็คือต้องถี่แล้วอันนี้คือต้องถี่ต้องมี
ต้องถี่
routine ต้องมี system อันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีวินัยสูงมากๆกว่าตอนแรกแล้วนอกจากวินัยมันคือการมองว่าจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเพิ่มเติมยังไงได้บ้าง
รู้สึกว่าซอฟที่มี subscribe หลักหมื่นกับซอฟที่มี subscribe หลักล้านอ่ะสองคนนี้แตกต่างกันยังไงครับ
ซอฟในวันที่มี 10,000 เนี่ยคือคนที่กล้าสนุกมากๆเรารู้สึกว่าคิดอะไรออกทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเลยมันสนุกมากๆ
อืม
แต่ซอฟคนที่มี1 ล้านน่ะคือคนที่เริ่มระมัดระวังมากขึ้นการโตขึ้นบางครั้งทำให้เราอะสูญเสียความแบบเป็นไปได้บางอย่างที่เราแบบ
ความเป็นเด็กอืม
ความเป็นเด็กของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราชอบตัวเองที่มีความเป็นเด็กสูงมากตอน10,000 sub
อืม
แต่เราก็ชื่นชมตัวเองในวันที่มีความรับผิดชอบมากๆในตอนล้าน sub
อืม
ในปัจจุบันก็เลยตกผลึก2คนเนี้ยให้เป็นปัจจุบันให้ได้
อยากจะถามซอฟนิดนึงคือที่ซอฟบอกว่าเฮ้ยตอนซอฟที่หลักหมื่นอะซอฟแบบรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยแต่หลักล้านปั๊บต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นไม่สามารถทำอะไรก็ได้เหมือนตอนมีหมื่น sub แต่อยากรู้ว่าแบบมันสามารถกลับไปได้ไหมกลับไปแบบทำอะไรก็ได้แบบไอเดียอะไรใหม่ๆก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือวงการยูทูบเบอร์วงการโซเชียลตอนนี้ต้องระวังจริงๆในการทำคอนเทนต์
มี2ประเด็นนะคะในแบบวงการโซเชียลกับในมุมซอฟเองแล้วกันเนาะซอฟขอเริ่มจากมุมซอฟก่อน
ครับ โอเค
ซอฟว่าในมุมซอฟมันมีช่วงที่เราปล่อยวางไม่ได้จนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราปล่อยวางได้บางครั้งแบบว่าช่างมันบ้างก็ได้อะ
อืม
เพราะยังไงแล้วซะสิ่งที่เราทำอะมองไปให้ไกลกว่านั้นให้ได้
อืม
การทำคอนเทนต์ออนไลน์ซอฟว่ามันเหมือนวิ่งมาราธอนก็จะวิ่งเร็วก็ได้แต่ก็เหนื่อยเร็วแล้วระยะทางตรงกลางมันก็สั้นมากๆด้วยไม่ทันได้เห็นวิวข้างๆเลย
อืม
แต่ถ้าเราวิ่งมาราธอนเนี่ยเราก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เหนื่อยแต่เดี๋ยวก็มีจุดพักเดี๋ยวก็มีน้ำเย็นๆให้กินแล้วเดี๋ยววิ่งต่อไปอีกสักหน่อยก็จะมีชุมชนฝั่งซ้ายมือนะถ้าวิ่งต่อไปอีกสักหน่อยมันอาจจะมีวิวสวยๆข้างทางก็ได้
อืม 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 อืม
หรือบางช่วงถนนมันอาจจะลูกรังมากๆก็ได้ แต่แล้วยังไงอ่ะสุดท้ายแล้วเราก็ยังได้วิ่งอยู่แล้วไม่ว่าอะไรจะผ่านไปมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้าเสมอเพราะในวันที่แย่มากๆมันทำให้ซอฟได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่ในวันที่ดีมากๆเราไม่เรียนรู้มันเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเราต้องจัดการวางแผนทางการเงินเข้มงวดขนาดไหนอะถ้าเกิดเราไม่เคยแบบประสบปัญหาเรื่องการเงินอย่างร้ายแรงสมมติ เช่นเดียวกันกับคอนเทนต์ออนไลน์ค่ะพอเราเจอ stage ที่มันชวนดิ่งมากๆกับการทำสายอาชีพนี้หลายๆท่านเจอค่ะ
ครับ ครับ
ยอดวิวหายการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือแม้แต่การเปลี่ยนไปของผู้ชมหรือแม้แต่ฟีเจอร์ใหม่ๆที่มันออกมาตลอดเวลา
อืม
เราห้ามไม่ได้นี่นา
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะในวันที่เราเริ่มทำวิดีโอวันแรก
อืม
เรายังตื่นเต้นกับการมีสิ่งใหม่ของวิดีโอเลยแม้ว่าในวันนั้นเรายังแลกพิน BB กันอยู่แต่ก็เพราะว่าเทคโนโลยีมันปล่อยวางมากๆเลยนะเพราะมัน free flow มากๆเลยนะมันถึงมาถึงทุกวันนี้
อืม
และหลายๆอย่างเราก็ appreciate มันนี่นะ
อืมอืมอืม
งั้นทำไมเราในฐานะคนทำสื่อก็ flow กับมันได้นะ
อืม
นั่นก็เป็นสิ่งที่ซอฟเรียนรู้ค่ะแล้วก็มีความสุขขึ้นเยอะเลยทำงานแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมีคุณค่าทางสังคมแล้วเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าบางอย่างจริงๆเราไม่ได้ทำด้วยความระแวดระวังว่าทำไมฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่ชอบฉันจะต้องรับผิดชอบใครมากพอไหม
อืม
แต่ฟิลเตอร์เรามันมองแค่ว่าณวันนี้ที่ทำอะ happy หรือยัง
อืม
มีความสุขในสิ่งที่เราหรือยังและถ้าเกิดเวลาผ่านตรงนี้ไปแล้วว่าจะเสียดายอะไรไหมถ้าไม่ได้เล่าตอนนี้
อืม
ใช่เราเคยแอบแชร์พี่ CK แต่ตอนนั้นไม่ได้อัดบันทึกเนาะว่า ultimate goal ของเราตอนเนี้ย
อืม
คือ เราอยากแบบในวันที่เรามีลูกหลานอะ
อืม
ทุกๆคอนเทนต์ที่เราทำอะหลานๆจะกลับมาดูคอนเทนต์เราแล้วก็จะบอกว่าอาม่าเท่มากเลย
อืมอืม ใช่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 
ใช่ค่ะนั่นก็เลยเป็น
อันนี้คือเป้าที่ซอฟมีอยู่ในหัวตอนนี้ก็คือว่า
ณปัจจุบัน
ก็คืออยากทำคอนเทนต์ให้หลานหรือว่าหลานของหลานอีกรอบหนึ่งสามารถดูว่าโอ้โหย
อาม่าเท่เนาะ
อาม่าเท่เนาะ
จริงค่ะมันแค่นั้นเลย
ดีครับแปลว่าเป็นเป้าที่เจ๋งมากๆเลยเป้านี้แบบไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเอาว่านี่คือสุดยอดมากครับซีว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่แบบอยากเป็นยูทูบเบอร์มากเลย
<laughs>